ในช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม ผมเดินทางมายังสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอชุมแพ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของใครหลายๆคน ผมได้เลือกขึ้นรถทัวร์สายขอนแก่นเมืองเลย โดยรถทัวร์สายนี้จะผ่านจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือจุดเช็คอินผานกเค้า เป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคนสำหรับการเดินทางต่อไปยังภูกระดึง สำหรับการเดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติภูกระดึง กับคนที่ไม่มีรถประจำตัวนั้นจำเป็นจะต้องนั่งรถสองแถวณผานกเค้าเพื่อเดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติภูกระดึง โดยจะมีทั้งรอบเหมาและรอบผ่านกับนักท่องเที่ยวด้วยกัน ผมจึงตัดสินใจนั่งรอกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันในเวลานี้ ดูเหมือนว่าผมจะเจอเพื่อนใหม่เข้าให้แล้ว ในเวลา 8:07 น.ผมและเพื่อนร่วมทางอีก2คนก็ได้เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึง หลังจากที่ได้สอบถามกันอยู่สักพัก ผมจึงได้รู้จักชื่อของพี่ๆทั้งสองคน ซึ่งนั่นก็คือพี่พิมพ์และพี่จี ทั้งสองคนตัดสินใจเดินทางออกมาด้วยกัน ซึ่งแตกต่างจากผมที่เดินทางออกมาด้วยตัวคนเดียว นี่คงจะเป็นการเดินทางกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครั้งแรกในชีวิตของผม อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เป็นสถานที่ที่ผู้คนมากมายต่างให้คำนิยามว่าภูกระดึงตึงทั้งตัว ซึ่งตัวผมเองก็อยากจะสัมผัสความรู้สึกนี้สักครั้ง ระยะทางกว่า 9 กิโลเมตร ที่มีทางเรียบและเนินสลับกันไป ทำให้ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับช่วงแรกของการเดินทาง การได้แลกเปลี่ยนบทสนทนาระหว่างผมกับพี่ๆดูเหมือนจะไม่ใช่คนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าในเวลานี้เราทั้ง3คนต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน จึงทำให้การปรับตัวเข้าหากันไม่ยากอย่างที่คิด ดูเหมือนว่าเป้พี่พิมพ์และพี่จีจะทำพิษทั้งคู่อยู่พอสมควร ผมจึงแนะนำให้พี่ฝากลูกหาบเพื่อความปลอดภัย และเราก็เดินทางมาถึงซำแฮก เป็นซำแรกสุดของภูกระดึง แต่ไม่รู้ว่าทำไมทั้งๆที่เป็นซำแรก แต่ทุกคนต่างตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นี่คงจะเป็นเหมือนจุด checkpoint ให้แต่ละคนได้ซึมซับและสำรวจตัวเองว่า เราพร้อมก้าวสู่ด่านถัดไปแล้วหรือยัง
อ๋อเขาบอกว่า
อีก 5 โล
ถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าโลครึ่ง
ฮะ
โลครึ่งมีอีกซ้ำ อ๋อ เออ พี่เขา
ผมไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้ว ที่ผมเลือกทิ้งความสบายอยู่ที่บ้าน และหันหน้าเข้าสู่ความท้าทายที่อยู่คู่กับธรรมชาติ ในการเดินทางขึ้นภูกระดึงเป็นเส้นทางที่ไม่โหดร้ายกับนักเดินทางอยู่มาก เพราะเนื่องจากแต่ละซำจะมีร้านค้าคอย support นักเดินทางอยู่พอสมควร ผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆถึงเลือกภูกระดึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินป่า หลายครั้งผมมักจะตัดสินใจเดินทางคนเดียวมากกว่าการเดินทางเป็นกลุ่ม เพื่อให้ตัวเองได้สัมผัสกับบรรยากาศได้เต็มที่ แต่การออกเดินทางกันเป็นกลุ่มในครั้งนี้ให้อะไรผมมากพอสมควร ความสบาย ความเฮฮา ความสนุก และความสามัคคีกันภายในกลุ่ม นี่คงเป็นประสบการณ์ที่เปิดมุมมองของผมมากพอสมควร ทุกครั้งที่ผมหันหน้าเข้าสู่ธรรมชาติ ผมจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับความวุ่นวายในชีวิตไปจนหมด การโหยหาความสงบและความสวยงามกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ดูจะเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดแล้วในเวลานี้ การเดินทางในช่วงสุดท้ายยากพอสมควร เพราะแรงที่ลดลงระหว่างทางที่ผ่านมา กับการปีนป่ายที่อยู่ข้างหน้า ทุกคนต่างบอกกันปากต่อปากว่า ขาขึ้นจุดสุดท้ายยากที่สุด
ข้างหลังมาแล้วนะ
แก่แล้ว
เร็วๆอีกสองขั้นเร็ว
เย้
ได้แล้ว โซโล่เลยแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ จะหลับแล้วนะรอจนจะหลับแล้วมั้ง
และเราก็เดินทางมาถึงจุดที่สูงที่สุดของภูกระดึง ใน3วันนี้คงจะมีผู้คนเดินผ่านเยอะพอสมควร พวกเราจึงตัดสินใจมุ่งสู่ลานกางเต็นท์ก่อนที่มันจะมืดซะก่อน เมื่อเดินทางมา 40 นาที ก็ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง ผมที่นำเต็นท์มาจึงขอติดต่อเช่าหมอนและผ้าห่มของตัวอุทยาน ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันในคืนนี้ ผมได้เลือกจุดกางเต็นท์ที่ใกล้ร้านอาหารมากที่สุด เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง ผมตื่นขึ้นมาในเวลาตี 4เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินไปชมพระอาทิตย์ขึ้นณผานกแอ่น ผานกแอ่นเป็นสถานที่ยอดนิยมที่ผู้คนต่างเดินเท้าเข้ามารอชมพระอาทิตย์ขึ้น สำหรับใครที่เดินทางผ่านมายังภูกระดึงแห่งนี้ มีทั้งคนอายุ 18 จนไปถึง 50 ทุกคนตื่นขึ้นมาตั้งตารอดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกัน นี่คงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วในเวลานี้ ภาพจำที่อยู่ตรงหน้าของแต่ละผาที่เคยผ่านมานั้น ไม่เคยเหมือนกันเลยสักที่ นี่คงเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกสถานที่ต่างมีจุดเด่นและความทรงจำที่แตกต่างกันออกไป ผู้คนที่ผ่านเข้ามายังสถานที่ต่างมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไป แต่มันจะมีสักกี่ครั้งที่จะมีคนที่จะกล้าออกมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง ในช่วงสายของวัน ผมได้เจอพี่พิมพ์และพี่จี ที่เลือกเช่าจักรยาน แต่สำหรับผมแล้ว เลือกเดินและดื่มด่ำกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุด ผมได้เลือกเส้นทางจุดเริ่มต้นที่คนอื่นเขาไม่ค่อยไป เริ่มจากผาหมากดูก และเดินอ้อมกลับไปยังลานกางเต็นท์ เพราะนี่เป็นการมาครั้งแรกของคนที่ไม่ค่อยจะมีแพลนในหัวสักเท่าไหร่ พอเดินมาสักพักก็มาถึงยังผาหมากดูก อีกจุด checkpoint จุดแรกของผมในวันนี้ บางครั้งธรรมชาติก็ผลักดันตัวตนของคนออกมา ความสงบที่ห่างไกลความสบายใจที่มีให้ ผมคิดว่ามนุษย์ไม่ควรรู้จักแค่ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ หรือสื่อวิดีโอที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียว เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นคงให้ความรู้สึกได้ไม่ดีเท่าการได้ออกมาสัมผัสด้วยตัวของเราเอง การเดินทางมากกว่า 9.4 กิโลเมตร เป็นระยะทางที่ไกลที่สุดสำหรับเส้นทางไปยังผาหล่มสัก เมื่อบวกกับนิสัยของคนที่ไม่ชอบพักแบบผมแล้ว ก็ทำพิษกับเท้าของผมอยู่เช่นกัน ผมเดินทางมา 3.6 กิโลเมตร เข้าสู่ผานายน้อย นี่คงเป็นจุดแรกที่ตัวผมเองได้นั่งพักเท้าอย่างเต็มที่ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบฝืนตัวเองเพื่อให้ได้เป้าหมายตามที่ต้องการอยู่เสมอ ผาเหยียบเมฆเป็นอีกจุดที่ผู้คนมักจะมาถ่ายรูปเป็นประจำ แต่สำหรับผมในตอนนี้ คงคิดแค่เรื่องการเดินทางไปยังผาหล่มสักเพียงเท่านั้น แดดที่ทวีความร้อนมากยิ่งขึ้น และอาการปวดเท้าจึงทำให้ผมเดินทางช้าลงพอสมควร ผมเดินทางมาได้ไม่นาน ผมก็ได้เดินทางมาถึงยังผาแดง หลังจากที่ผมได้นั่งพักอยู่สักพักหนึ่ง ผมจึงรีบลุกขึ้นออกเดินทางโดยทันที เมื่อรู้ว่าจุดถัดไปคือสิ่งที่ผมต้องการ ไม่นานตัวผมเองก็ได้เดินทางมาถึงยังผาหล่มสัก บางครั้งความสุขจะมาพร้อมกับความเร็วของเวลาเสมอ เรามักจะรู้สึกได้ว่าในช่วงเวลาที่เรามีความสุขนั้น จะต้องแลกกับระยะเวลาที่รวดเร็ว นี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ตัวผมเองเลือกใช้เวลาทุกวินาทีให้คุ้มค่าก่อนที่เวลาจะหมดไป ผมเดินเก็บบรรยากาศของน้ำตกได้น้อยกว่าที่ควร แน่นอนว่าในเวลาแบบนี้คงไม่มีใครกล้าเสี่ยงจะเจอช้างป่า กับระยะทางอีก 5.7 กิโลเมตร ผมเริ่มมองข้ามป้ายน้ำตกที่เหลืออยู่ และเดินจ้ำเข้าสู่ขอบเขตที่ควรจะเป็น บางครั้งความไม่แน่นอนของการเดินทางคงเป็นอีกสิ่งที่ทำให้การเดินทางทุกเส้นนั้นมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป แต่นั่นคงเป็นอีกจุดที่บ่งบอกว่าเรื่องราวของทุกคนย่อมแตกต่างกันบนเส้นทางและเวลาของตัวเอง นี่คงเป็นค่ำคืนสุดท้ายของการเดินทางบนภูกระดึงแห่งนี้ ที่ผมจะเขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ในความทรงจำและซึมซับกับบรรยากาศ ก่อนที่ค่ำคืนนี้จะหมดไป แสงแดดปลุกผมให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งในวันใหม่ กับการเดินทางกลับเข้าสู่ safe zone เดิมอีกครั้ง ตอนกลับผมได้ลองกินแตงโมที่หวานที่สุดในโลก และดูเหมือนว่าขาผมจะล้าพอสมควร ผมได้บังเอิญเจอพี่พิมพ์และพี่จีที่ตั้งใจจะมาให้ทันรถรอบเช้า แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน ในความบังเอิญก็มักจะซ่อนการกระทำที่สำคัญต่อเรื่องราวนั้นเสมอ นี่คงเป็นเรื่องราวการเดินทางกับคนแปลกหน้า ที่ผมจะเขียนมันลงไปในโน้ตสักอัน และเก็บไว้ในความทรงจำในฉบับของตัวผมเอง